ซีรีส์แคมเปญบัญชีเงินฝากฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็สามารถเลือก Playlist นะครับบัญชีเงินฝากเพื่อดูคลิปอื่นๆอีกมากมาย ธนาคารไทยพาณิชย์นะครับเปิดแคมเปญบัญชีเงินฝากแบบไม่มีสมุดคู่ฝากหรือ SCB e-Passbook นะครับให้อัตราดอกเบี้ยสูงนะครับสูงสุดถึง สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับมีให้เลือกนะว่าจะฝากนะครับ สิบสอง เดือน ยี่สิบสี่ เดือนหรือ สามสิบหก เดือนเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับบัญชีเงินฝากแบบไม่มีสมุดคู่ฝากนะครับหรือ SCB e-Passbook นะครับให้เลือกนะไม่ว่าจะเป็นฝากประจำ สิบสอง เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีฝากประจำ ยี่สิบสี่ เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแล้วก็ฝากประจำ สามสิบหก เดือนนะครับฝากนานเลยถึง สาม ปีนะได้ดอกเบี้ย สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับข้อดีคือสะดวกไม่ต้องพกสมุดนะเพราะไม่มีสมุดคู่ฝากสามารถดูผ่าน scb easy ได้นะครับเพียงแสดงเอกสารยืนยันตัวตนหรือทำรายการได้ทุกสาขาเลยมันก็จะมีตัวเป็นกระดาษ เอ สี่ ออกมานะครับก็จะใช้ตัวนั้นนะครับที่เป็นเลขบัญชีนะใช้ในการทำธุรกรรมได้หมดเลยนะครับปลอดภัยแจ้งความเคลื่อนไหวผ่าน SCB Connect นะครับหรืออีเมลนะครับ notification นะครับพร้อมรับ e-statement ในเดือนถัดไปนะครับรายละเอียดของเงินฝากนะครับเลือกเวลาฝากได้นะไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกนะครับว่าสิบสอง เดือน ยี่สิบสี่ เดือน สามสิบหก เดือนนะครับสามเดือน หก เดือน เก้า เดือนก็มีแล้วก็ความเสี่ยงต่ำวางใจกับผลตอบแทนด้วยดอกเบี้ยที่แน่นอนตามกำหนดระยะเวลาที่ฝากนะครับคุณสามารถนำเงินฝากดังกล่าวมาค้ำประกันสินเชื่อของธนาคาร SCB ได้อีกด้วยนะนะครับมีให้เลือกนะหลายระยะเวลาเลยก็สามารถที่จะดูได้แบบไม่มีมันมีแบบสมุดคู่ฝากกับแบบไม่มีสมุดคู่ฝากแบบไม่มีสมุดคู่ฝากเนี่ยจะให้อัตราดอกเบี้ยสูงกว่า สาม เดือนได้ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ หก เดือนได้ หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนได้ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่ เดือนได้ สองจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ และ สามสิบหก เดือนได้ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเงื่อนไขหลักนะครับเงินฝากประจำนะเปิดบัญชีขั้นต่ำนะครับสำหรับ หนึ่ง เดือนเนี่ยเปิดบัญชีขั้นต่ำห้าล้านบาทแต่สำหรับเงินฝากประจำ สาม เดือน หก เดือน เก้า เดือน สิบสอง เดือน ยี่สิบสี่ เดือนและ สามสิบหก เดือนเปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง หนึ่งพัน บาทก็สามารถเปิดได้นะครับสำหรับคนที่มีน้อยก็เปิดด้วยเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็บัญชีเงินฝากประจำนะครับแบบไม่มีสมุดคู่ฝากหรือ e-passbook รับเปิดบัญชีเฉพาะลูกค้าบุคคลธรรมดาเท่านั้นนะครับกรณีบัญชีแบบไม่มีสมุดคู่ฝากลูกค้าจะต้องมีอีเมล address ด้วยนะในการแจ้ง statement นะครับเพื่อรับอีเมลแจ้งนะครับ notification แล้วก็ e-statement ครับเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝากหากท่านไม่ถอนเงินต้นหรือดอกเบี้ยหรือถอนบางส่วนโดยยังมียอดคงเหลือนะครับในบัญชีอยู่ให้ถือว่าลูกค้าตกลงฝากเงินนะครับตามยอดคงเหลือดังกล่าวต่อไปโดยถือว่าเป็นการฝากประจำต่อไปโดยมีระยะเวลาการฝากเท่ากับระยะเวลาการฝากเดิมและได้รับอัตราดอกเบี้ยเท่ากับอัตราดอกเบี้ยนะครับฝากประจำประเภทนั้นณวันที่ครบกำหนดระยะเวลานะครับเงื่อนไขการฝากการถอนนะไม่มีกำหนดการดำรงเงินฝากขั้นต่ำในบัญชีอัตราดอกเบี้ยกรณีผิดเงื่อนไขการฝากกรณีลูกค้าถอนเงินนะครับทั้งรายการหรือแต่บางส่วนนะครับก่อนครบกำหนดเวลาการฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยสำหรับจำนวนเงินฝากส่วนที่ถอนก่อนครบกำหนดนั้นดังนี้ หากระยะเวลาการฝากไม่ถึงสามเดือนธนาคารไม่จ่ายดอกเบี้ยหากระยะเวลาการฝากตั้งแต่สามเดือนขึ้นไปแต่ไม่ถึงระยะเวลาที่กำหนดธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยในให้สำหรับนะครับระยะเวลาที่ฝากไว้จริงในอัตราดอกเบี้ยต่ำสุดของเงินฝากประเภทออมทรัพย์ที่จ่ายให้กับลูกค้าในประเภทเดียวกันณวันที่ฝากโดยธนาคารจะหักภาษีณที่จ่ายและไม่ทบต้นนะครับค่ารักษาบัญชีไม่มีการเก็บค่ารักษาบัญชีนะครับการต่ออายุบัญชีเมื่อครบกำหนดระยะการฝากนะครับเมื่อครบกำหนดการฝากธนาคารจะฝากต่อให้เป็นเงินฝากประจำที่มีระยะเวลาการฝากเท่ากับนะครับระยะเวลาการฝากเดิมโดยใช้อัตราดอกเบี้ยนะครับเงินฝากประจำประเภทนั้นณวันที่ครบกำหนดนะครับช่องทางการติดต่อลูกค้าศูนย์บริการนะ ศูนย์ สอง เจ็ด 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 นะครับธนาคาร scb หรือธนาคารไทยพาณิชย์นะครับทุกสาขานะสามารถที่จะไปดูรายละเอียดได้นะครับนะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะขอขอบคุณข้อมูลจากธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท scb ดอท ซีโอ ดอท ที เอช นะครับมาณที่นี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครอยากฝากเงินฝากอัตราดอกเบี้ยสูงนะครับแบบไม่มีสมุดคู่ฝากนะครับก็สามารถที่จะไปสอบถามที่ธนาคารไทยพาณิชย์เพิ่มเติมได้นะสำหรับใครที่งงหรือไม่รู้นะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำปรึกษาอยู่ที่ทางธนาคารนะครับก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุกทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายสารปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้าง อ้างนู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับอย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม